สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแคสเกม อืม Minecraft พี อี อืม ไม่ก็ตุกตุกหน่อยต้องขออภัยด้วย เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า จะสร้างโลกใหม่เลย เดี๋ยวที่หลังแม่ เดินหลัง อุ้ยเด้ง สตีฟแปลว่า ยู G I G It's level create new world ในคืนแรกเนาะ ถ้าไม่ยินเสียงแกต้องขอไปตอนนี้ผมใจหูฟังอยู่ ไอ้ยะเกิดตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย ไม้ขาวสิ่งที่อยากได้ ต่อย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  โอ้กระตุก โอ้กระตุกกระตุกกระตุก เงียบสงัน ใช้สมาธิหน่อยนึงหรือกัน Yes ไม้ขาว ไม้ขาวสร้างบ้านเป็นอะไรที่ โคตรของโคตรจะสวยตัดไม้นี้ไปด้วย อืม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  ลุยลุยลุยอ่ะ ต่อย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  ต่อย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 อ่ะ